โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแม็กกี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Poppy Playtime นะครับผม ก็ผมแค่อยากรู้ว่ามันจะ น่ากลัวแค่ไหนกันเชียวนะฮะ โอเค มาดูกันดีกว่านะฮะ chapter ที่1นะครับ A Tight Squeeze เราเนี่ยเป็น ลูกจ้างเก่านะครับที่กลับมาที่โรงงานนี้ เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมันมีข่าวว่าทุกคนในที่นี้นะฮะหายตัวไปนะครับผมฮะโดยไม่มีสาเหตุนะฮะเป็นเพราะนายใช่ไหมนะ โอเค new game มาเลยนะฮะ
You are about to see the most incredible doll
คุณจะได้ เห็น
ever invented.
ตุ๊กตา ที่
Her name is Poppy,
โคตรเจ๋ง เธอชื่อว่า Poppy
and she is the first truly intelligent doll in the world.
เป็นตุ๊กตาตัว แรกที่
A little girl can talk to her.
สามารถคุยกับเด็กได้นะเธอสามารถตอบได้นะฮะ
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่สามารถที่จะถามตอบได้
Hard to believe? Just watch.
ไม่เชื่อใช่ไหม มาดูกันหน่อยสิ
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
<laughs> เธอเหมือนกับเด็กผู้หญิงจริงๆนะ
I love you. Can you help me polish my shoes?
ฉันไม่รักเธอ ไม่
Why, of course, Poppy.
ไม่ รองเท้าก็ไม่
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
เหมือนเด็ก ผู้หญิงจริงๆเลย
Perfect. Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
แล้วก็กลิ่นเหมือน
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
ดอก Poppy
I'm a real girl. Just like you.
just like you ไม่
What's the time?
Playtime
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person.
โอเค ก็เป็นทัวร์
An entire hour in the most magical toy factory on Earth.
ดู โรงงานนะฮะ
What are you waiting for?
รออะไรอยู่ ล่ะ
Come visit the factory.
มาดูโรงงาน นี่สิโอ้ชิตนั่นมันอะไรนะ
We can't.
ไม่น่าไว้ใจ อย่างยิ่ง นะฮะ น่าจะเป็น Objective อะไรสักอย่าง และนี่ก็คือ Poppy Playtime นะครับผม โอเค ฮะ ทุกคนคิดว่าสตาฟเนี่ยหายไปเมื่อ10 ปีแล้ว แต่ว่าพวกเรายังอยู่ ให้ตามหาดอกไม้ซะ อันนี้รู้สึกจะเป็น เทปตะกี้นะครับผมที่เล่น นะ น่าจะใช่ โอเค มากันแล้วนะฮะ ตรงนี้มันจะมีเทปด้วย จากสัญชาตญาณแล้วมันต้องใช้กับอันนี้แน่นอน เฮ้ยลืมอ่านชื่อเลย
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
โอเคในส่วนนี้นะครับเขาก็พูดเกี่ยวว่าเขาเป็นผู้จัดการของที่เนี่ยฮะแล้วเขาก็แบบ
And that's one of the more tame aspects of our security system.
ภูมิใจกับ ตุ๊กตาของตัวเองมาก เลยนะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยด้วยนะ
No spoilers. So,
ครับผมก็ประมาณนี้นะ
you've got my warning.
ฮะ
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
โอเคกลับก็ได้หยอกหยอกหยอก ไม่ได้นะฮะเราต้อง มาเล่น นี่อะไร Staff Only โอ้ รู้สึกจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Puzzle yeah โอเคเรามาดูแถวนี้กันดีกว่า Eat healthy โอ้ อย่างนี้นี่เองนะฮะตรงนี้รู้สึกจะเป็น gift shop โอ้ shit ดูไม่น่าดีเท่าไหร่เลยนะเขียวชมพูเหลืองแดงโอเค let's go นะฮะ ไปใส่กันดีกว่า ตะกี้อะไรนะ เขียวชมพูเหลืองแดง โอเค กด Genius อันนี้ใส่อันนี้ รู้สึกจะเป็นห้อง Security นะฮะ โอเค grab pack นะฮะ ใส่แบบนี้นะฮะรัดสายให้แน่น แล้วก็จับ ด้ามจับเอาไว้ แล้วก็ยิงออกไปซะนะ กดอีกครั้งเพื่อดึงกลับมา กดค้างเอาไว้เพื่อดึง object ใช้ได้สำหรับ สิ่งของชิ้นเล็กๆเท่านั้น ไม่ควรเอาไปยิง โอ้ชิต น่ากลัวชะมัด โอเค ขอบคุณที่รับชม นะฮะ เขารู้สึกจะเป็นเครื่องนี้อ่ะ ใช่ไหม โอ้นี่ไงนะฮะ โอเค โอ้ นี่แน่ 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 โอเค let's go เป็นทางไปมันก็ต้องน่าจะไปตรงนี้ มีมือด้วย โอ้ พอดี โอ้ อย่างนี้นี่เองนะฮะ สแกนลายนิ้วมือว่าแต่สแกนอะไรนะ โอ้ Playtime High Five มาดี ว่าแต่มันไปจับอะไรนะ นายคือใครนะ ผม สัมผัส ฮักกี้ วักกี้อย่างนั้นนะ โอ้ มีเพลงประจำตัวซะด้วย ใช้ได้ ก็พูดถึงเกี่ยวกับ หุ่นตัวนี้นะครับว่าเป็นหุ่นที่สามารถที่จะกอดคุณได้ตลอดไปเลยนะฮะดูจากสภาพแล้วก็ นั่นแหละนะฮะเรามา ไปต่อกันเลยดีกว่า แบบนี้ โอ้ย cheers โอ้ขอบคุณนายมาก ขอบคุณขอบคุณ ดีมากดีมากลูบหัว ลูบหัว ก็น่าจะเป็นห้องนี้นะฮะไม่มีห้องไหนแล้ว โอเค let's go เจ้านั่นมันน่ากลัวกว่าฮักกี้นะ อ้าว จังหวะมือจะยาวก็ยาวเลย นั่นมันอะไรเหรอ แน่นอนนะฮะ Illuminati Confirm สำรวจกันดีกว่า คือมัน ไม่อยากพูดเลยนะ ใครเขาเป็นคนออกแบบเนี่ย เด็กจะกลัวหมดนะอ้าวจิ้มมัวถูกเฉย High voltage โอ้ โอ้โอ้โอ้ <gasps> ลิงเข้าใจ อ๋อโอเค โอเค Smart Heart นายไปไหนล่ะ เลิกกล่าวแล้วเหรอ โอเค งั้นฉันกลับด้วย กลับอีกวิธีหนึ่งก็ได้ รอเล่นนะฮะ ไม่ได้ หรือว่านายตัวเล็กจนเข้าไปอยู่ในกรงนั้นอ่ะ โอเค let's go กันนะฮะ สแกนลายนิ้วมือ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ มือใครน่ะ ไปทางนี้ซะด้วย <gasps> กระเพงลงหน อันนี้อะไรเอ่ย ไปได้ไหม ไม่ได้นะฮะ Stairway to Hell Stairway to Hell ตึงตึงเตเตเตแนว เดินหน้ากับถอยหลังนี่มันมีค่าเท่าหลังเท่าหลัง <laughs> เท่ากันเลยนั่นน่ะ โอเค let's go นายไม่มาใช่ไหมงั้นฉันปิดประตูละ โอเคนะฮะ ดูหน่อยสิแถวนี้มีอะไรบ้าง มีหัวเด็ก มีหุ่นยนต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วก็มี ที่ให้วางเทป ให้ใส่เทปนะฮะ ขึ้นมาดูข้างบนนี้ ฮักกี้พูดว่า อย่าลืมที่จะ พักด้วยล่ะ ใช่ ได้เลยพักใช่ไหม โอเคสำหรับวันนี้ก็ ยัง <laughs> มีอะไรนะ เป็นการเรียนรู้ โอเค มันจะเป็น puzzle นะฮะ เราต้องหา ผมรู้สึกกระตุกนิดๆนะเนี่ย นี่ สีเหลือง แล้วก็มีสีอะไรอีกนะ แถวนี้ไหม ไม่มีอย่างนั้นนะ โอ้เหมือนจะมี เทปสีเหลือง ว่าแต่อยู่ไหนจริงๆนั่นน่ะหาไม่เจอ นายพอจะรู้ไหมอ่ะ จอชไหน จอช มันอยู่ไหนนะ ช่วยเด็ก ผมติดอยู่ในลิฟต์ แล้วมันอยู่ข้างบนนะ หรือมันอยู่ข้างหลังนี้นะ ไม่มีอย่างนั้นนะ โอ้ น่าจะขาดอีกอันหนึ่งนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นกลับไปดูข้างบนกัน นี่นะประตู โอเค let's go ดึงมันออกมา เสร็จปุ๊บเอาเทปไปใส่ด้วยนะฮะ ฮู้
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you.
ขาดสีแดงนะฮะ
Left in a sweep of this place?
สีแดง
No.
ฉันหานายไม่เจอ
Exactly.
จริงๆนั่นนะ
Nobody in this stupid...
อือฮึ
<sighs>
เจอได้ไง เจอแล้ว
It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable. Is that even a word?
อือหือ
Habitable.
เรียบร้อยนะฮะตะกี้เนี่ยมันจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องเจ้าฮักกี้ใช่ไหม นะว่าตามหากล่องไม่เจออะไร ประมาณนี้นะ ตามหาตัวไม่เจอ ก็เดี๋ยวบอสจะเล่นงานเอานะ อะไรประมาณนี้โอ้ โอเค <gasps> ฉันมีสองมือ double hand Double hand นะ โอเค let's go คนห้ามเข้าแต่ฉันก็เข้านะ ไม่รู้เหมือนกันนะเกมให้มาทางนี้ โอ้รู้สึกจะเป็น puzzle อีกแล้วอย่างนั้นเหรอมาดูกันหน่อยดีกว่า โอ้ขึ้นไม่ได้นะฮะ มันกลิ้งตามการมองเห็นของเราเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คำนวณเดี๋ยวซิตรงนี้น่าจะขึ้นได้ตรงนี้โอ้โอ้โอ้ โอเค อย่างนี้สินะ ก็มาอย่างนี้ ติดอย่างนี้ ยิงโอ้ ตึ๊ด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 ตะกี้เสียงอย่างกับเทอร์เรียเนี่ย มาเลยฮักกี้ นายจะกอดฉันยังไงก็ได้แต่ฉันมีสองมือ ฉันพร้อมที่จะสัมผัสนาย มันคืออะไรนะ โอ้รู้สึกมันจะเป็นชิ้นส่วนของเล่นนะฮะ มาเลย มาเลย ขอผมจับขอผมทัช โอ้โอ้โอ้ มีการโหลดเล็กน้อย ไม่นะ ไม่มีใครออกไปได้ นอกจากมีของเล่น <laughs> ดีจริงๆเลยไปอะไร วะเนี่ยนะฮะ นี่อะไรเอ่ย Make a friend ไม่มีพลังงานนะฮะกดปุ่มไม่ได้ ก็นี่ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเจ้าเครื่องนี้นะฮะว่าแบบ เอาไว้ ใช้สำหรับ สร้างเพื่อน แต่ดูไม่เป็นมิตรเลยนะ ไว้สร้าง ตุ๊กตานั่นแหละฮะ โอเค แต่ข้างบน โอ้มีให้ใส่เทปด้วย แล้วก็ puzzle ไม่เนี่ยเป็นไงสมอต นี่ก็รู้สึกจะเป็น จ่ายไฟอีกแล้ว มีสองเสานะฮะแล้วก็ตรงนู้นรู้สึกจะเป็นจุดหมายใช่ไหม อ่าฮะทำยังไงโอ้ ว่าผมคิดออกแล้วนะ จอแฮน มาอย่างนี้มาอย่างนี้ ไม่ใช่ อันนี้มันยาวไป เอ้ยมันสั้นไป กินพื้นที่เยอะไป เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิ ต้องอย่างนี้ก่อนเดี๋ยว เธอมานี่ก่อนแล้วก็ดึง มาซะ เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยมาพาดนะ เสร็จปุ๊บ เราก็มาเปะ ปู้ เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเราก็มีพลังงานในการ ทำของเล่น ออกไปเลยดีกว่าได้ไหม โอ้ ขาหัก เจ็บจังเลย กดปุ่มนะฮะ มาดูกันดีกว่า นายจะตื่นขึ้นมาใช่ไหมตื่นขึ้นมา อือฮึ So scary โอ้โอเคโอเคโอเค เข้าใจละ ให้สับสวิตช์นะฮะ แบบนี้ โอเคหลังจากนั้นเราก็รอใช่ไหมแต่มันจะนานเกินไปนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะนานแหละดังนั้นตัดเวลา โอ้โอเคในที่สุด โอ้ โอเค ดังนั้นเราก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหม น่า อันนี้ยังดูดีกว่า Poppy เยอะเลยนะฮะไอ้ฮักกี้สิ โอเคมาดูกันดีกว่านะฮะ ผมว่ามันไม่น่าไว้ใจนะ ดังนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเลยนะฮะทุกคน เรามาดูกันแถวนี้ก่อนดีกว่า Stay way to hell พอ Stop only ฉันก็เป็น Stop เนี่ย โอเคทุกคนเตรียมตัวนะ มองขวามองซ้าย โอ้ทางปิดซะด้วย ผมคิดว่า ผมรู้เลยล่ะ มาดูกันดีกว่านะฮะ เอ้ยว่าไงฮักกี้ ถอยมาสักนิดหนึ่งนะฮะ สวัสดีนายฉันขอจับหน่อยสิ โอเค เฮ้ยมือ อ้าว มือ มาเอ็น โอเค ดังนั้นแล้วฮะเราต้องวิ่ง โอ้ฮักกี้พอดี ฉันไม่หลงกลนายหรอกนะฉันจะวิ่งไป ผมเห็นสีแดงผมเห็นสีแดงผมเชื่อว่ามันเป็นลางที่ดีผมชอบสีแดง สีแดงสีเหมือนโรซี่ ไม่ดิ โอเค โอ้สไลเดอร์ทางนี้ แต่ผมก็ตกจริงๆนั่นแหละจากตะกี้สวัสดีฮักกี้ แต่ตอนมันไล่มานี่มันก็น่ากลัวจริงๆแหละ ใช่ไหมฮักกี้ ตามมาตามมาตามมา นายอยากออกใช่ไหมล่ะฉันรู้ โอ้ทางปิดอ้าวสวัสดีฮักกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าฉันรู้นะฉันรู้ฉัน smart โอ้ช้าดังนั้นฮะวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วจำเอาไว้ สูตรนี้ใช้ได้เสมอ อ้าวประตูโอ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ โอ้ไม่ฮักกี้ ฮักกี้ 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 ฮักกี้เจอกันไปเลย ฮักกี้ ฮักกี้ นายโอเคไหมเลือดไหลสักขนาดนั้น ดูเลือดนั่นสิ รู้สึกมันจะเป็นคนจริงๆเลยนั่นน่ะ แต่ไม่ใช่คนนะฮะ คือผีหรือสัตว์ประหลาด อือฮึ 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 ตามจริงผมคิดว่าผมต้องกลัวเลยนะแต่ว่า เนื่องจากว่าผมดีดผมเลยไม่กลัว โอ้ มีเทปด้วย โอ้นั่นเองโอเคโอเค ติ๊กติ๊กติ๊ก ปักก๊อก ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยมันดูไม่เหมือนเป็นโรงงานเลยนะเหมือน
Final log. In relation, Experiment 1006, a prototype.
โรงงานนิวเคลียร์ยังไงไม่รู้ เหมือนปล่องนิวเคลียร์อะไรประมาณนี้
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
อือฮึ
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
แล้วก็ตาล นะฮะโอเค เราไปกันเลยดีกว่ารู้สึก นั่นจะเป็นที่ที่เราควรจะไปนะตามหาดอกไม้ ว่าเธอเขา ทำไมเป็นหมอกอย่างนั้นล่ะ โอ้โห นี่มันการแปะมืออะไรกันนะ แต่ที่นี่เนี่ยแปลกจริงๆนะดูจากตรง นี้แล้วเนี่ย ดูไม่น่าไว้ใจอย่างยิ่งเลยนะ ข้างหน้านี่เขาอีก โคตรแปลกเลย อะไรวะนี่ เนี่ยเคยอยู่ใน Resident Evil นะฮะ โอเคกลับละ <laughs> โอเคนี่คือทางที่เราจะต้องไปต่อ ตามหาดอกไม้ทำไมไม่รู้นะฮะ ตามหาโรเซ่หรือเปล่า โรเซ่เธออยู่ที่นี่ไหม ซ้ายที่ขวาว่าง ไม่มีอะไร มีหมอน โอ้ ในตรงนี้เหมือนจะเป็นประตูนะฮะ จะเปิดไม่ได้นะฮะเพราะมันติดตู้ และตู้ ก็ทำอะไรไม่ได้ เสียงอะไรนะ อือฮึ โอเค รู้สึกตรงนี้จะ ไม่มีอะไรนะฮะโอ้ Doll House Doll House บ้านตุ๊กตานะฮะ ทำไมแดงอย่างนี้ล่ะ โรซี่เธออยู่ในนั้นใช่ไหม โรซี่ ไม่ใช่โรซี่ผิดหวังชะมัด <laughs> โอเค จัดไฟห้องได้ดีเหมือนกันเนี่ย ฉันขอนอนนะ ฉันขอหมอน ฉันจะนอนละ โอเค เจอกัน เข้าเรื่องกันดีกว่า ผมคิดว่า ถ้าผมเปิด กด E ไม่ได้ ต้องใช้มือแน่นอน The hand ลบเธอออกไปซะ ดูกันดีกว่านะฮะ3 2 1
You opened my case.
เปิดกล่องฉัน โอเค จบกันไปแล้วนะฮะ กับ chapter 1นะฮะ A Tight Squeeze โอเค เพราะผมก็ชอบดีนะ ผมชอบอะไรวะ เออ นั่นสิ นะฮะ มันแบบ มัน mystery อะฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเลยแต่มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะว่าแบบทำไมคนในโรงงานถึงหายไปนะฮะ แล้วทำไมตำรวจไม่สงสัยเลยวะนะฮะ แล้วทำไมถึงมีตุ๊กตามาไล่ล่าเรานะ แล้วก็ทำไม ตุ๊กตาเหมือน จะมีชีวิตขึ้นมาเลยนะฮะผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Poppy Playtime นะครับผมถ้าชอบก็สามารถกดไลค์ได้นะฮะ แล้วก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับผมกด Subscribe เพื่อที่จะเป็นแรงใจให้ผมสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม